ครับ ครับอ่า
แนะนำตัวที่กิต
ผมเหรอครับ
เออก็เห็นแล้วก็
เราไม่รู้ชื่อผมเลยเหรอครับ
อ่ะก็บอกว่ายินดีที่ได้รู้จัก
อ๋อ โอเคครับสวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับอ่า
อันนี้
เริ่มแล้วครับ
อันนี้โด่งดังแล้ว
เออ
มีคำถามอะไรมาถามพวกผมครับวันนี้
โด่งดังในคุณธรรมไง
อ๋อแล้วคุณ
ละครคุณธรรมของ
อ๋อแล้วข้อคุณธรรมของพวกผม
มันโด่ง
มันไม่รู้ว่าจะคุณธรรมจริงไหมครับ ครับ แต่ว่าถ้าเกิดสร้างความสุขให้พี่ๆได้ ก็โอเค แต่ถ้าพี่ๆลืมๆไปก็ดีอะครับครับผม
ว่าใครเป็นคนเลือกตัวละครคะว่าแต่ละคนจะเล่นเป็นใคร
ทางทีมงานครับผมเขาบอกว่าด้วยคอนเซ็ปต์มันก็คือแบบว่าอย่าฝืนอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลือกคอนเซ็ปต์ที่มันตรงข้ามกับ
ทีมงาน ครับ
character มากที่สุด
ตอนนี้
เราจับฉลากจริงๆเราจับฉลาก ล้อเล่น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 
ไม่ทันแล้วครับ ทุกอย่างเป็นสคริปต์ครับ
คือจับฉลากกันใครได้อันไหนก็ต้องเล่นอันนั้นเลย
ทีมงานเลือกให้ครับ
เขาเลือกคร่าวๆเขาเลือกคร่าว
สรุปคือว่าจับฉลากหรือทีมงานเลือกกิตติน
จับฉลาก
ครึ่งครึ่งครับจับฉลาก
ในรายการครับจับฉลากในรายการ
จับฉลากครับทุกคน
เป็นไงคะบทมันยากไหมคะ
ชอบมากไหมคะบทที่ได้ได้รับ
ถ้าถามว่าชอบไหมตอบตรงๆเลยว่าไม่ครับ แต่ว่าทำได้จริงๆเป็นคน
เพราะว่าเพราะเรา
ครับ
เพราะว่าเราแบบ
professional ครับ ใช่ครับมืออาชีพครับ
เรารู้สึกว่าใครฝืนสุดเลย
อืมต่อไปครับ
พี่ปาล์มรู้สึกว่าใครฝืนสุดแต่พี่ปาล์มดู
ผมฝืนผมก็ฝืนเหมือนกันนะครับ
ความดูไม่ฝืนเลยนะ
ฝืน
หรอ
แต่มันความมืออาชีพไง
อ๋อ
เรียนการแสดงมา
แต่เล่นวิกจิกกระโปรงอะไรสุดๆ ขอบคุณมากคุณน้อง
เล่นเล่นใหญ่จนวิกหลุด
ครับ
เราเรียนการแสดงมาแล้วเสียชื่อไม่ได้
เต็มที่
เออมสวเนาะ
ผมว่าผมน่าจะฝืนนะครับผม
ไม่น่าจะแหละ
การแสดงนะคะ
อะไรนะฮะ
พี่เนเป็นสายการแสดงนะคะ
อาจจะไม่ถนัดแนวนี้ครับผมอาจจะเป็นแนวที่เราไม่ค่อยได้เข้ามาจับบ่อยๆครับผม
แต่กิตตินไม่ฝืนเลย
แต่ผมว่าสำหรับพี่เนอ่ะพี่เนมาทางนี้ได้
เออ
ด้วยความที่เขามีหน้าตาที่ทำอะไรก็รอด เขาจะเล่นแย่ไงอ่ะ มันก็ดีอยู่แล้วแหละ เออ ด้วยความที่เขาเป็นไม่หมายถึงเล่นแบบเล่นบทแบบแย่ๆยังไงอ่ะ
เล่นบทแย่ๆเล่นบทแย่ๆ
ได้บทแย่ยังไงอ่ะเขาก็ยังชายอยู่ดี
ใช่เขาแสดงดีด้วย
คือไม่ได้หมายถึงว่าเขาเล่นแย่
บทแย่ ครับ เขายังเป็นนักแสดงมืออาชีพที่สามารถส่งบทออกมาได้ นี่แหละครับ
ข้ามไปพี่จังเลยก็ได้นะ
เอ้ากูยังไม่ตอบเลยพี่
โยนโยนมาพี่จังเลยเหรอ
เอากิตินครับกิติน
กิติน
สำหรับผม
ฝืนอยู่นะ
ฝืนจริง ๆ ครับ เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้ถนัดเล่นบท comedy อยู่แล้ว ผมอ่ะผมชอบบทดราม่าโรแมนติกครับ
dark dark deep deep
deep deep พวกบทที่มันแบบต้องใช้แบบ Method acting
โอ้ยอย่า
ค่อนข้างเนี่ย
Method acting
Method acting ครับ ใช่ขนาดนั้น
แต่วันนั้นคุณดูเหมือนเล่นเป็นตัวเองแล้วนะ
วันนั้นคุณก็ method อยู่นะ
จริง
แบบเราคุณดูเป็นแบบอินแบบ
คือเอาจริงๆอ่ะผมอ่ะได้ศึกษาแล้วก็ได้ดูมาหลายหลายเรื่องอะไรครับ ว่าแบบบทคุณย่าคุณหญิงที่เขาแบบ
อ่า
อ๋อเขาต้องเล่นยังไงอ่ะ
มีนิสัย นิสัยแรงๆเป็นยังไงผมก็ทำได้ละครับ
reference เป็นอะไรบ้างฮะ
เก่งมาก
อะไรนะครับ
reference เป็นอะไรบ้างครับ
ยายผมไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวยายมาหาไม่ได้
เออยังหา
ครับก็ก็พยายามให้ถึงที่สุดครับ พี่จังนะครับ
อ่าพี่จังพี่จังพี่จัง
ครับผมก็ ฝืนไหมเหรอครับค่อนข้างฝืนประมาณนึงครับผมแต่ว่าเราต้องสวยที่สุด
อ่า
ใช่เพราะว่าครั้งแรกที่แบบว่าแต่งคือนึกถึงหน้าซอยโกขึ้นมา
ไซโก้
หน้าเหมือนซอยโกตัวเอง
ไซโก้แปลว่าอะไรครับ
ซอยโกอาผมเองครับ
ครับผมเฮ้ยแต่ว่าครอบครัวพี่จังหน้าคล้ายๆกันหมดเลยนะ
คุณอาผม ใช่ใช่คือแต่งมามองกระจกคือแบบอุ้ย
ใช่ครับ
นึกว่าซอยโกมาเยี่ยม
เออ
ครับผม ไม่
แล้วแล้วน้องปักกี้ล่ะครับ
ปักกี้ละฮะ
ของผมก็ โอเคครับ ก็ฝืนบ้างไม่ฝืนบ้างแล้วแต่ช่วงส่วนใหญ่เป็นฝืนไม่ขำไม่ไม่ขำมากกว่าเพราะว่าคือในกองมันตลกมากจริงๆครับแบบว่า
ไม่ฝืน อืม
คือภาพรวมคือตลกหมดเลยทุกอย่างที่ทำที่เกิดขึ้นคือตลกมากแล้วผมก็ต้องทำเหมือนแบบว่า
อืม
มันไม่ตลกนะเพราะนี่คือเรื่องราวที่ของพวกเราจริงๆอะไร
แปลว่าฝืนหนักสุดของป๊อปปี้คือฝืนไม่ขำ
อืม
ถูกครับ
ฮาฟู
ครับ
ใครขำสุดอะเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ขำนะมันเป็นแนวดราม่านะ
จริงมันเป็นเรื่องราวที่จริงจังมาก
ผมว่าเป็นเรื่องราวที่ครอบครัวทะเลาะกันในครอบครัวเองมันไม่มันไม่ใช่เรื่องที่จะตลกกันเลยอะพี่
น้องปาล์มจับไปสักฉาดไหม
ฮะ
ชาติไหน เออ
อันนี้เราร่วมเขียนบทกับเขาด้วยไหมหรือว่ามัน
เอาเอาง่ายนะครับไม่ได้อ่านบทไปด้วย
เอาเขาส่งมาเขาไม่อ่านเหรอ
อินพอไว้หน้างานเลย
เอาทำไม
เขาไม่
ไม่อ่าน
ทำไมไม่เตรียมตัวล่ะ
อ่านเหรอ
เพราะผมคิดว่าการที่เราจะแสดงให้มีเสียงหัวเราะหรือว่าตลกเราจะไม่ควรรู้ก่อนตั้งแต่แรก
อ๋อ
เอออันนี้มันเป็นแนวไง มันเป็นแบบแนวนี้แต่ถ้าเกิดเป็นบทที่ดราม่าผมอ่านอยู่แล้วครับ
เป็น เป็น method ไม่เตรียมตัว
เราเตรียมใจไง
อ๋อ
เออ
มันอยู่ในสายเลือดหรือเปล่าแบบ
เออ
แค่เห็นบทแป๊บเดียวแล้วก็เล่นได้เลยอย่างนี้เปล่า
ก็เลือดนักแสดงมันแรงครับ
อืมอืม
ครับ
กระแสเรียกร้องเออกระแสเรียกร้องให้มี
อะไรนะครับ ก็อ่า
ก็มีแฟนๆทุกคนก็เรียกร้องมาเรื่อยๆครับผมก็
ไม่ทำให้หรอก
อาจจะต้องพอก่อน
อาจจะ
เออ
อนาคตอาจจะอนาคตไกล
ขอเป็นแนวอื่นได้ไหมครับ
คือตอนนี้เราอยากสร้าง branding ของเราเนี่ย
เออ
ให้ดูน่าเชื่อถือว่าเราเป็น performance
เออ perform
ๆครับผม
performer
เราไป
ในด้านการเต้นนะครับ
วงเวียนใหญ่มันสักพักใหญ่แล้วฮะ
ครับวันนี้เราเราต้องวกกลับมาเรื่องของการเต้นละ
เห็นเห็นที่เพื่อนๆนักแสดงศิลปินเข้ามา
นะครับ
เออ
ครับผม
ถือพูดถึงไหมคะ
โอ
อ๋อ้
แชร์กันให้แซดเลย
เราเออเราอยากพูดถึงใครเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ อันของผมแบบว่าตอนนี้น้องๆไม่ค่อยเรียกชื่อครับน้องๆเรียกกันดา
ครับ
ไอ้คิมเดินมาเลยกันดาสวยนะเธอ
อืม
ถ้ารอบหน้าอยากเล่นแนวอะไรอ่ะ นี้มันเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วเนี่ยครั้งหน้าเราบู๊ได้ไหม
อยากเล่น thriller ครับ
โอ้ย ผีเหรอ
หรือเป็น horror
thriller
horror ฮะ horror
horror thriller horror สยองขวัญสั่นประสาท ผมอยากเล่นมากอ่ะ อยากเล่นเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นผีไหม
เป็นผี
เป็นผี
เป็นผีที่สามารถกลับเข้าร่างได้
นี่เป็นผีที่ไม่เห็นในไม่เห็นในกล้อง
อะไรนะครับ
เป็นผีที่ไม่เห็นในกล้อง
อ่า ก็คือไม่อยากมองกอง
มีมีแค่เสียงเฉย
อ๋ออยากอยู่ห้อง
อ๋อ Paranormal Activity
ๆใช
อ่่า พาน้องปาล์มเองครับ
Round one fight
อุ๊ยสนใจมากครับละครเวทีสนใจมาก
สนใจอยู่แล้ว อยากดูเรื่องเนี้ย ล่าสุดอะที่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 เรื่องอะไรนะ ที่กำลังจะมีคืนเฝ้าผีผมอยากไปดูมากมีคนมีบัตรฟรีไหมครับ
ขอตรงนี้เลย
เฮ้ยเราเราขอไว้เราขอกันตรงนี้เลยเหรอ
ครับ
เออเราขอบัตรตรงนี้เลย เออเราบอกเลยขอขอบัตรตรงนี้เลย
ไหนอะ
อ๋อเนี่ยช่องวันช่องวัน
นี่นี่นี่
ผมพวกผมวง PERSES ขอใบห้าบัตรห้าใบได้ไหมครับ
หกหกใบครับผู้จัดการด้วย
หกใบผู้จัดการด้วย
กล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนู้น
อ่า
ทีมทีมงานด้วยครับ
อุ้ยอุ้ยพวกผมอุ้ยพวกผมวง
ผี
PERSES ครับ
ครับผม
แล้วก็รวมผู้จัดการนมปองอีกหนึ่งคนนะครับผมเป็นหกหกใบอ่าฝากฝาก
ทางช่องวัน
คุณคุณพี่บอยนะครับเอ่อ พี่บอยทางคนเกียรตินะครับผมกรุณามอบบัตรให้ผู้ผมหกใบไปดูเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีด้วยนะครับ อยากดูมากเลยครับ เพราะว่าน้องน้ำปิงไปดูมาแล้ว บอกผมว่ามันดีมากเลยพี่ ผมก็เลยอยากไปดูครับผม ก็ขอความกรุณาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับหักหักงานไปเลยไม่ทำ
เป็นรอบดึกมาก ๆ ได้ไหมฮะ
ครับ
อ่ะกลับมางานกลับมา
ครับแคน กลับมาอ่ะกลับมากับเรื่องของงานของเรา
งานของพวกเรากว่ากลับมาผลงานของพวกเราบ้าง
ล่าสุดอ่ะซิงเกิลล่าสุดของเราที่เพิ่งปล่อยที่เพิ่งปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
spoil spoil
ตัวอย่าง spoil ครับ
ผมก็อย่าฝันนะครับผม
ไม่ใช่ แล้วมีล่าสุดกว่านั้น
One Shot
ตอนนี้พวกเราเอ่อได้ทำการค่อยๆปล่อยออกมากับซิงเกิลที่ สาม ของพวกเราในอัลบั้มนี้นะครับ ซึ่งก็คือเพลงชื่อว่าเพลง One Shot
อืม
ตอนนี้ก็เฉลยแล้วว่ามีการ featuring ด้วยนะครับซึ่งคนที่มา
ครับ
feat กับพวกเราก็คือ PiXXiE นั่นเองครับก็ทยอยทยอยปล่อยแบบเป็น
พิกซี่ครับผมอืม
hint แบบเอ้ยถ้าเต้นแบบเอ้ยแอบแอบอะไรเงี้ยกำลังเริ่มเริ่มแล้วครับ
ครับ
ฝากทุกคนรอติดตามกัน
อีกแค่สี่วันสามสี่วัน เพลงออกแล้ว
เหรอเหรอ
มา หรอ
สิบสองวันที่สิบสอง
วันที่สิบสองไงก็สามสี่วัน
สิบสองสิบสองสิบสองวัน
วันนี้วันที่ห้า
ฮะ
นี้วันที่ห้า
เอาวันนี้วันที่ห้าเหรอหรือว่าวันที่แปด
อีกอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อเหรอครับเจ็ดวันอาทิตย์หนึงครับ เดี๋ยวออกแล้ว
อาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่ง
โทษทีทำงานเยอะครับ
อ่ะยังมีความตื่นเต้นอีกไหม
ตื่นเต้นเรื่องอะไรครับ
กับ ซิงเกิลที่จะออกนี่ไง
อ๋อ ตื่นเต้นตื่นเต้นตลอด
นะครับ พี่เน่ครับ
ครับผม
ยังไงครับเนี่ย
ก็ตื่นเต้นอยากเป็นเป็นเป็นเพลงที่เราฟังแล้วเราก็ชอบมากสำหรับเพลงนี้คิดว่าน่าจะแบบติดหูที่คนที่แบบได้ฟังคือฟังครั้งแรกคือติดหูเลย
ครับ
เออ
การทำงานกับน้องๆเป็นยังไง
กับ PiXXiE เหรอ
กับ PiXXiE
จริงๆ PiXXiE คือเรียกได้ว่ามีโอกาสร่วมร่วมงานกันแบบอยู่เรื่อยๆเลยครับตั้งแต่แบบว่า
โอ้โห เป็น guest เขา
เริ่มจากเป็น guest ที่คอนของ PiXXiE แล้วก็มีแบบ อะไรอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอเป็นเพลงนี้เนี่ยก็คือ PiXXiE น่ารักยังน่ารักเหมือนเดิมครับแล้วก็เป็นเป็นแบบสามคนที่เก่งมากๆ แล้วก็
อืม
อดทนสู้มากๆ เพราะว่าคือในเอ็ม
มาก
วี เนี่ยเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ดูมากคือ เอ็ม วี สวยมาก
อืม
นะครับ แต่ว่าในการถ่ายทำเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าอยู่กลางแจ้งกันนิดนึงเพราะว่าเพลงค่อนข้างจะเป็นแบบ summer PiXXiE ก็คือแบบ
อืม ใช่
ดูปาร์ตี้
ทนทนสุดๆแบบว่า
จริง
เหนื่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเข้าซีนปุ๊บมาเลย
แต่เรื่องหน้าที่ของ PiXXiE ก็คือ ทุกพักอะ PiXXiE จะไปกินส้มตำ แล้วผมก็ไม่ทราบว่าทำไม PiXXiE ถึงยังหุ่นดีอยู่กับแบบขนาดนั้น
เอาไปเก็บไว้ตรงไหน
คอหมูย่างส้มตำลาบแจ่วอะไรเขากินตลอดทุกพักเลยครับผมแบบ Amazing อ่ะเออ
ตกใจไหมพอเห็นเขากิน
ตกใจผมก็ถามน้องว่าทำไมถึงยังแบบหุ่นดีอยู่แล้วน้องบอกว่าร่างกายมันจำไปแล้วมั้งพี่อ้าว
ไม่ได้กินบ่อยไก่เข้าใจได้
กินบ่อยแล้วร่างกายเข้าใจแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าเอ็ม วี นี้พวกเราจะไว้ผมยาวเหมือนมาเบลหมดเลยใช่ไหม
เออ
เราแต่งตัวตาม character ครับ
อ่าไม่ ก็ผมผมจะเป็น feel หน้ามาแบบพิมพ์มาครับใช่ส่วนเรื่องผมยาวให้ปักกี้ไป นะครับผม
ผมอาจจะเป็นในส่วนของผมทองแทนตอนนี้ครับผมอาจจะยังไม่ยาว
อืม
ใครใครจะบิดแข่งกับมาเบล
ไปนะครับ
ใครจะบิดบิดแข่งกับมาเบล
อ๋อตอนคือจริงๆอ่ะทางค่ายก็บอกมาเหมือนกันว่าแบบเอ้ย PiXXiE มานะเขาแบบ character มากเลยนะเขาแบบโห
อืม
เอวเขาหวานนะ
พริ้วมาก จะส่งใครไปสู้ดีมีอยู่คนเดียวนะฮะ
ปักกี้
อ่ะ
เอ้ย
อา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 
นี่คือ
ได้ไหมอ่ะ ขอดูหน่อย
เฮ้ยอ่ะแปลกๆนะครับ
เอ่อก็ เรียกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่าครับส่งพลัง
ฮ่าโอ้โหตอบแบบ
ส่งพลังออกไปด้วยกัน
มืออาชีพ
ใช่
ใช
ช่วย่กันจับมือแล้วไปด้วยกัน
ใช
นะครั่บ
ครับ
แบบพี่เป๊กผลิตโชคเมื่อกี้
งงเลยตะกี้ Joy to the world มากเลยอะ
<laughs>
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะให้ฝากเพลงวันที่สิบสองอ่าชื่อเพลง
อ่ะฝากเพลง
ครับผมก็ตอนนี้ PERSES กำลังจะปล่อย ซิงเกิลที่ สาม ของอัลบั้มที่ สอง เร็วๆนี้นะครับผมชื่อเพลงว่า One Shot feat กับ
อืม
PiXXiE ครับผมก็รอติดตามกันได้ครับเป็นเพลงที่ดีมากๆ แล้วก็แบบอยากให้ทุกคน่แบบว่าร่วมลุ้นแล้วก็เดี๋ยวมี challenge ให้ทุกคนเต้นกันด้วยนะครับผมรอติดตามครับ
ใช อื ม ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณคร บ
อยาก insert ตาม character ไหม
นี่ไม่ไม่ไม่เรา
เอาเอาเป็น character วงดีกว่า
พี่เบอะไรอ่ะ
ครับผม
เสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อย
หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเข้ากลางเรียบร้อยสุด
ต้องถอยขึ้นข้างบนนะทุกคนขึ้นไปหนึ่ง step โอเค เลิศ นี่แหละ การมองกล้องเหรอ อ่ะทุกคนคะ หนึ่งสองสาม อ่าด้วยให้เจ็ดเออ
เดี๋ยวขอกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อ่ะมากล้องพี่หน่อยลูกหนึ่งสองสาม สองสามโอเคขอบคุณครับ มีคนฝากเรียกคุณหญิงย่า